สวัสดีค่ะคุณผู้ดูทุกท่านวันนี้ Enjoywoolife พามาอร่อยไม่ลับนะคะ กับร้านที่เราสั่งออนไลน์ โอ้โห นอนตายคาแมปเลยทีเดียว เพราะว่า Then and Now นั่นเอง เบเกอรี่ฮาลาลที่น่ารับประทานมากๆ นี่คือผักขมอบชีส ชิ้นใหญ่ชิ้นจุก ไส้แน่นๆ ราคาชิ้นละ ยี่สิบ บาทเอง และนี่คือขนมปังโลทูน่าค่ะ ไส้อุกปิ้นหน้าปิ้นหลังเลยทีเดียวที่จ่อมาเนี่ยโฟกัสเนี่ยชัดๆอยู่ที่กล่องหน้าเราเนี่ยคือซุปเปอร์มูสช็อกโกแลตนะคะ อ่า นี่เรารีวิวมาให้ดูหน้าตาน่ารับประทานไหมคุณผู้ดู เนี่ยไส้อุกๆมากๆเลยค่ะ กัดตรงไหนเจอไส้ตรงนั้นนะคะ เราก็มาจอดแล้วก็แพ้ภัยเจ้าตัวซุปเปอร์มูสช็อกโกแลตเปิดมาค่ะ จะบอกว่าตอนเปิดเนี่ยกลิ่น flavor ช็อกโกแลตติดจมูกมากๆเลย แล้ว texture ของเขาเนี่ยมีหลากหลายมากเลยค่ะ ตั้งแต่เนื้อมูสนะคะ เอ่อ แล้วก็ตัว choc ball นะ แล้วก็ Ferrero Rocher นะคะ มีทั้ง milk choc white choc นะคะ texture ผงโรยทุกอย่างช็อกโกแลตที่แบบกัดตรงไหนเจอตรงนั้นนะคะ ฝากไว้เลย Then and Now Bakery
ใครสายช็อกโกแลตนะ คือตักตรงไหนก็แบบ ฉ่ำๆตรงนั้นเลยอ่ะ อร่อยมาก อืม อืม เนื้อเบา แล้วก็แทรกด้วยครีมช็อกโกแลตอยู่ข้างใน อือหือ ทุกคำเลยเหรอ ตัดไปตรงนี้เนาะ อ้ว คืออย่างหนึบอะ โอ้โห ใหญ่ไปปะเนี่ย คุณพระ มี choc ball มี ช็อกโกแลตถั่ว มีเวเฟอร์ คิทแคท ฟอเรโร นะคะ โอ้โห เยอะมากเลยอะ ไป ลองทักลองทาย ร้านเขาไปดูนะ Then and Now